เราเป็นบริษัท ผลิตชิ้นส่วนพลาสติกนะครับในรถยนต์ผลิตให้กับกลุ่ม โอ อี เอ็ม Toyota Ford Mitsubishi Honda ก็ทุกเจ้าฮะ Mazda เราก็มีผลิตทั้งส่งในประเทศและต่างประเทศด้วย ในส่วนของเทคโนโลยีที่เรามีอยู่นะครับ ก็เป็น injection plastic นะครับ blow molding plastic นะฮะ แล้วก็จะมี paint แล้วก็จะเป็นพวกงานแม่พิมพ์นะครับ molding ก็คือเราสามารถผลิตแม่พิมพ์เองด้วยในบริษัทสุภวุฒิของเรา เรียกว่าเป็น one stop service ให้กับลูกค้าได้เลย และปัจจุบันเราก็ยังมี corporate design ให้กับลูกค้าทางต่างประเทศด้วย ทุกค่ายรถยนต์ที่ให้เรานำเสนอ corporate design จากที่ผมได้มีโอกาสไปอบรมหลักสูตรของ บี โอ ไอ นะครับ ก็ได้นำมาใช้ประโยชน์ ในการขยายต่อยอดธุรกิจในต่างประเทศ ข้อที่หนึ่งเลยที่สำคัญที่สุดก็คือได้ความมั่นใจว่าลงทุนในต่างประเทศก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ ข้อที่สองที่เราได้เลยก็คือได้รู้ว่าช่องทางว่าเราจะต้องไปปรึกษาใครไปหาใคร อย่างเช่นไปหาท่านทูตพาณิชย์ หรือไปหา บี โอ ไอ ที่ของในแต่ละประเทศนั้นๆนะครับ ก็จะเห็นช่องทางว่าจะไปที่ไหน ผมคิดว่าในบริษัทในประเทศไทยของเรานะครับ เรามีเทคโนโลยีที่ดีนะฮะ โน้ตฮาวที่ดีและทรัพยากรที่ดีอยู่แล้ว ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีนะครับในการที่จะไปสามารถขยายธุรกิจในต่างประเทศได้นะครับ เพียงแต่ว่าก็ควรจะเลือกว่าประเทศไหนเหมาะกับเทคโนโลยีหรือโน้ตฮาวที่เรามีอยู่ให้เหมาะสมนะครับ ซึ่งสามารถปรึกษากับทาง บี โอ ไอ และทางสถานทูตนะฮะในแต่ละประเทศนั้นๆได้ครับ ขอบคุณครับ